สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม การวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับผมสามตัวบนสองตัวล่างนะครับผมสำหรับนะครับเอ่อ เลขก็ออกมาแล้วนะครับผมออกมาแล้วนะครับผม สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์นะครับ นะครับในรางวัลที่หนึ่งนะครับก็สองตัวล่างก็จะเป็นศูนย์ห้านะครับผม เจ็ดห้าห้า สองแปดสาม สามเก้า สามห้าเจ็ดเจ็ดนะครับผมสำหรับนะครับแนวทางไม่ใกล้เคียงกันเลยนะครับผมนะเป็นแนวทางที่ไม่ใกล้เคียงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมแนวทางที่ไม่ใกล้เคียงนะครับผมจะ พูดในส่วนของ แนวทางก่อนหน้านี้นะครับผมนะมาดูนะครับผมแนวทางกว้างๆของเรานะครับผมก็เลขดับของสำหรับหน่วยล่างนะครับผมหน่วยล่างนะครับผมจะพูดแนวทางที่มันใกล้ใกล้มากที่สุดนะครับ อาจจะไม่ใกล้นะแต่ผมคิดว่ามันใกล้นะครับผมโอเคนะครับดับดับดับอยู่นะครับผมดับล่างนะครับผม หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้านะครับผมในส่วนของดับหลักสิบนะครับผมหนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้าแล้วก็หลักหน่วยล่างก็จะเป็นศูนย์ สี่ หก เจ็ดนะครับในส่วนของเด่นก็จะเป็นหลักสิบนะศูนย์ สาม หก เจ็ดนะครับอันนี้คือหลักสิบล่างนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างก็อย่างที่บอกนะครับมันเยอะเกินนะครับผมหนึ่ง สอง สาม ห้า แปด เก้านะครับก็เข้าที่ศูนย์ ห้านะครับอันนี้ อันนี้ต้องขอขอบคุณเอ่อคุณพงศรีนะครับผมคุณพงศรีก็ได้แนวทาง นะ ขอขอบคุณมากนะครับ นะมันเป็นดวงนะครับผมคุณพงศรีนะครับผมคุณพงศรีมองเห็นตัวนี้นะครับผม นะครับคุณพงศรีนะครับคุณเอ่อ เอ่อ channel เอ่อ channel ของฟันนี่พงศรีนะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกว่าก็ถูก เขามองตัวนี้ตัวเดียวเลยครับผม เขาได้ตัวนี้ตัวเดียวคือเขามองตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็อย่างที่บอกมันเป็นดวงบุญวาสนานะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะครับผมเขาบอกว่าเขาได้ครึ่งแสนนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเขาบอกเขาเขาได้ครึ่งแสนนะครับก็อนุโมทนาอนุอนุโมทนาก็ดีใจด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับนะครับผมก็ดีใจกับคุณพงศรีด้วยนะครับก็ครึ่งแสนนะครับผมเขา นะครับก็ยินดีด้วยครับผมนะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมแล้วแต่โชควาสนานะครับผมก็สำหรับ เอ่อเป็นแนวทางกว้างๆนะครับผมผมให้แนวทางมาก็แล้วแต่ท่านจะนำไปใช้นะครับเอาไปใช้นะครับในส่วนของผมผมเลือกให้ไม่ถูกนะครับผมผมเลือกให้ไม่ถูกอย่างที่บอกนะครับผมก็ไม่ทราบว่ามันจะออกตัวไหนนะครับผมผมก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นทุกคลิปเลยว่าผมไม่สามารถบอกว่าจะออกตัวไหนนะครับผมแค่นำเสนอแนวทางเอาแนวทางมาให้นะครับผมก็ คุณพงศรีเขาก็ได้ไปครึ่งแสนนะครับผมครึ่งแสนนะศูนย์ห้าตัวเดียวโดดๆนะครับผมนะสำหรับในส่วนของเอ่อ เลขนะครับผมเลขที่มันใกล้เคียงที่สุดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผม เอ่อตัวนี้ครับผม ก็ อันนี้แหละนะครับใกล้เคียงที่สุดนะ ห้าสิบนะครับซึ่งสูตรนี้นะครับผมสิบสองงวดติดต่อกันนะครับและก็งวดวันที่สิบหกมีนาก็หลุดหนึ่งครั้งและก็เข้าในงวดของหนึ่งเมษายนนะครับผมซึ่งมันเป็นหกตัวนะครับแต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นกับ ดวงนะครับต้องจับให้ถูกด้วยนะครับผมก็เข้าที่ศูนย์ห้านะครับผมล่างนะสำหรับสูตรนี้ส่วนมากจะเข้าสามตัวบนนะครับ หลังๆนี้จะมาสองตัวล่างแล้วนะครับศูนย์ห้านะครับผมศูนย์ห้านะครับนี่ นะครับ ซึ่งผมก็ยังเอะใจอยู่นะในส่วนของอที่ผมเป็นเป็นเลขดับนะครับหกตัวนะ หกตัวก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกและก็ชุดเล็กนะครับนี่มันซ้ำกันด้วยนะครับ แต่ชุดนี้ไม่มีห้านะครับผมมีแต่ศูนย์นะครับและถ้ามาดูตามสำนักพิมพ์นะครับผมเข้าบ่อยเหมือนกันนะแต่มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยต้องจับให้ถูกด้วยนะครับผมต้องได้ตัวเด่นตัวอะไรตัวที่ชอบด้วยนะครับศูนย์ห้านะครับแล้วก็สอง สอง สองตัวล่างนี่คือศูนย์ห้าแล้วก็สอง สามตัวบนก็จะเป็นสองเจ็ดศูนย์เนี่ย นะครับของ Daily New นี่ทั้งบนทั้งล่างสามตัวบนสองตัวล่างนะก็บางกอกทูเดย์เข้าที่ศูนย์ห้านะครับแล้วก็สองตัวบนก็เจ็ดศูนย์โอ้เข้าสามตัวบนด้วยนะครับบางกอกทูเดย์และก็ Daily New นะครับ เมื่อเปรียบเทียบทั้งสามสูตรนะครับ เลขมันไม่ไปไหนเลยมันมีแต่สองมีแต่ศูนย์มีแต่อ่ามีสองมีศูนย์มีห้ามีเจ็ดเนี่ย นะครับของบางกอกทูเดย์นะ Daily New ก็สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ดนะครับเนี่ยมันตรงกันเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของผมก็ห้าสิบนะครับผมเนี่ย นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ที่ผมจับให้แต่ละหลักนะ มันไปเข้าเข้าโต๊ดนะครับผมหมายถึงว่า ผมให้เลขศูนย์มันอยู่หลักสิบนะครับ แล้วก็ เลขเจ็ดอยู่หลักหน่วยบนนะครับก็ กลับกลายตลปัดหมายถึงว่าเข้าโต๊ดก็จะเป็นเจ็ดศูนย์นะเนี่ย นะครับซึ่งผมแนะนำว่าไม่ให้กลับ นะครับก็เหมือนไปลดโชค นะครับเหมือนไปตัดโชค ท่านผู้ชมหรือว่าทุกท่านเลยนะครับที่ผมบอกว่าไม่ให้กลับนะเจ็ดศูนย์เนี่ยศูนย์เจ็ด คืออยู่หลักไหนก็ซื้อหลักนั้นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องนิยามใหม่แล้วมั้งนะครับผม นะเข้าที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผมอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโดยโดยตรงก็คือไม่เข้านั่นแหละนะ นะผมยอมรับสภาพนะครับผมนะ ไม่เข้านะครับผมแต่แนวทางถ้า มีการพลิกพลิกแพลงนะครับผมก็ บางท่านก็จะได้เหมือนคุณพงศรีนะครับผมคุณพงศรีได้ครึ่งแสนเลยนะครับผมศูนย์ห้านะครับผมล่าจบไปแล้วนะครับงวดประจำวันที่สิบหก อ่าวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมวันที่หนึ่งเมษายนนะวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผม เราจะมาเข้าในส่วนของอ่าแนวทาง นะครับผมแนวทางเบื้องต้นนะครับสองตัวล่างนะแนวทางเบื้องต้นสองตัวล่างอ่าเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวนะนี่ทำไมผมจับให้ อ่าเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยผมจะถอดออกนะครับถอดออกจากตรงนี้นะครับ นะก็ใช้เวลานิดนึงนะครับถอดออกก็คือเป็นเลขดับหนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้านะครับนี่หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เก้าเนี่ยผมใช้เลขดับสนิท ถอดออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยที่เป็นดอกจันนะครับผมเนี่ยที่เป็นดอกจันนะครับ ถอดออกมาแบบนี้นะครับก็คือ เอาให้มันเป็นดับสนิทเลยนะครับก็ก็เข้าตรงนะตัวดับนี่เข้าเลยนะครับผมหมายถึงว่าดับอยู่นะครับผมดับอยู่นะครับ หลักสิบนะทีนี้มาดูในส่วนของหลัก หน่วยล่างก็จะเป็นศูนย์ สี่ หก เจ็ด ศูนย์ สี่ หก เจ็ดนะครับผมก็ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ซึ่งถ้ามองแล้วมันเยอะนะครับแต่มันก็เข้านะ มันเข้านะแต่ ตัดให้ไม่ได้อย่างที่บอกนะครับผมก็เป็นแนวทางนะครับอย่างเช่นคุณพงศรีนะครับก็ เหมือนเป็นดวงของเขานะครับผม ศูนย์ห้านะครับผมครึ่งแสนโอ้ดีใจด้วยครับผมยินดีนะครับก็ยินดีบอกอแนวทางให้นะครับผมก็ สำหรับที่ ไม่ เอ่อเข้าใจสูตรหรือว่ามันไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรสู้กันต่อไปนะครับผมสู้กันต่อไปนะครับ นะก็ ยังไงก็ มาดูกันต่อครับผมมาตามต่อเลยนะ ตามกันต่อเลยนะครับผมตามต่อนะครับ ในส่วนของ เลขดับล่างเอาเด็ก ดับล่างก่อนนะครับผม หลุดหมดเลย นะครับผมอันนี้คือหลุดนะครับผมเดี๋ยวผม เลขดับที่ให้นะครับหลุดนะครับนี่สองตัวนี้คือหลุด นะครับ ก็เหลือ อันนี้ดับอยู่นะครับผมในส่วนนี้คือ นะครับ ทีนี้เราจะใช้สูตรเดิมนะครับผมสูตรเดิมนะครับผมมาดูสูตรที่หลุดนะครับก็จะเป็นสูตรที่ สูตรที่ยี่สิบสองนะครับจาก หนึ่งครั้งนะครับกลายเป็นสองครั้งแล้ว ก็คือสูตรตัวนี้แหละเลขห้านี่แหละเลขห้าหลุด แล้วก็ ตัวนี้นะครับเคียงคู่กันเลยนะครับหลุด นะครับห้าศูนย์นี่หลุดนะครับ แต่ผมยังจะใช้สูตรนี้อยู่นะ นี่ก็คือ หนึ่งครั้งนะครับสูตรทั้งหมดนะครับ สถิติตั้งต้นนะครับสิบหกมีนา หกสองนะครับผมสถิติตั้งต้นนะครับผมก็ยังใช้อยู่นะเพราะว่าสี่สิบเจ็ดงวดหลุดสองครั้งนะครับสูตรที่ยี่สิบสองนะครับ แล้วก็สูตรที่ใช้ต่อก็จะเป็นสูตรที่สิบเจ็ดนะครับ สูตรที่สิบเจ็ด หลุดสองครั้งนะครับ สี่สิบเจ็ด งวดหลุดสองครั้งนะครับผม สูตรที่ยี่สิบนะครับ สี่สิบเจ็ด งวดหลุดหนึ่งครั้ง และก็สูตรที่เอ่อเจ็ดนะครับ สี่สิบเจ็ด งวดหลุดสองครั้ง ผมจะยังใช้อยู่นะครับผม ก็หาเบื้องต้นมาแล้วนะครับผม ผมจะใช้สูตร สูตรเดิม หมายถึงว่ามันบวกกันแล้วได้ตัวเดิมนะครับผม อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูขอโทษนะครับผมผมจะให้ดูในส่วนของเลขดับ เลขดับขัดจังหวะนิดนึง เลขดับบนทุกหลักนะครับ นี่สี่นะครับสี่ทั้งบนทั้งล่างไม่มาเลยอ่าอันนี้คือสี่นะครับสี่ดับนะ ในส่วนของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ดับ สี่สิบเจ็ด งวด หลุดแค่สองครั้งนะครับผมสูตรนี้นะครับ ดับยาวๆเลยนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาปี หกสอง นะครับ สูตรนี้หลุดวันที่ สิบหก มิถุนาปี หกสอง นั่นคือครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็คือวันที่หนึ่งธันวาปี หกสอง นั่นคือครั้งที่สอง สูตรนี้หลุดแค่สองครั้งนะครับผม จาก สี่สิบเจ็ด งวดรวมทั้งหมดนะครับ เมื่อได้ได้สูตรมาแล้วนะครับ สูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเลขสี่บวกกับสามนะครับ นะครับ งวดนี้เจ็ดดับบนทุกหลักนะครับ เจ็ดไม่มาทุกหลักนะครับผมนะ จะดับอยู่หรือเปล่านะครับผมตามสถิติแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ สี่สิบเจ็ด งวดหลุดแค่สองครั้งนะครับ ก็ดับ สี่สิบห้า งวดนะครับผม ก็คือหลุดปี หกสอง แค่สองครั้งนะครับ ปี หกสาม ยังไม่ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาถึงปี หกสี่ นี้นะครับ มาดูกันว่าจะดับอยู่หรือเปล่านะครับ ก็คือ เจ็ด ดับหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย นั่นคือหลักบนนะครับ เลขบนนะครับ เจ็ด ดับบนทุกหลักนะครับ มาดูสองตัวล่างก่อนนะครับผม ซึ่งสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เนี่ย สูตรนี้หมายถึงว่าตัวนี้แหละ มันได้ตัวเดิมของงวดประจำวันที่หนึ่งเมษา มันได้ตัวนี้นะครับผม ก็จะได้ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับผม ก็ใช้สูตรเดิมตัวนี้นะครับ เมื่อเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะว่าสูตรอันนี้นะครับผม สูตรอันนี้นะ มันเข้าที่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะครับเนี่ย มันเข้าที่ ห้าสิบ ฉะนั้นสูตรนี้ มันได้สูตรเดิม ก็คือตัวเลขตัวเดิมเลยของงวด มันเหมือนกับถอดออกมาเลย ได้ยังไงนะครับผม ก็ ก็คือใช้หลัก ใช้หลัก ใช้หลักหมื่นบวกกับหลักพันบวกกันนะครับก็เป็นเก้านะเก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ย สี่ ห้า หกเหมือนเดิมเลยนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับผม นะครับ ก็จะเป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หกนะครับงวดวันที่ สิบหกเมษายนเหมือนกันนะครับผมทีนี้นะครับ มันมันได้ดับนะครับก็คือเอาสูตรที่เจ็ดสูตรที่สิบเจ็ดอันเนี้ย มันได้ดับสาม ห้า สี่ แปด เจ็ดนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ผมแค่วิเคราะห์เบื้องต้นก่อนยังไม่ยังไม่เห็นตัวเลขที่ผมวิเคราะห์นะเดี๋ยว ผมจะอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับตัวเลขดับล่างนะสาม ห้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์นะครับผมสาม ห้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ผมว่า ให้เป็นเด่นก่อนนะเอาแค่ห้าตัวก่อนสาม สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับผมสาม สี่ ห้า เจ็ด แปดดับล่างทุกหลักนะครับดับล่างทุกหลักเมื่อเอามาเปรียบเทียบหรือเอามาตัดนะครับผม นะครับสาม ตัด ตัดสี่นะครับผมตัดสี่ตัดห้านะครับผมตัดสี่ตัดห้า นะครับ มันก็จะเหลือ ตัดสี่ตัดห้าตัดศูนย์ด้วยก็ได้นะครับเบื้องต้นนะเบื้องต้นวิเคราะห์เบื้องต้นผมยังไม่ฟันธงนะครับผม นะครับวิเคราะห์เบื้องต้นก็จะเหลือนะครับเพิ่มศูนย์นะครับ เพิ่มศูนย์นะเพิ่มศูนย์ตรงนี้นะครับผม เพิ่มศูนย์มันก็จะเหลือเก้าหนึ่งหกศูนย์นะครับเอาเอาเอาสูตรดับมาเปรียบเทียบกับสูตรนี้นะครับผมเพราะว่ามัน มันเข้าบ่อยมากเลยสูตรนี้นะเอามาเปรียบเทียบเบื้องต้นก่อนนะครับผมฉะนั้นเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับสำนักพิมพ์นะสำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์เนี่ย นะครับ สำนักพิมพ์เนี่ย Daily News หกศูนย์แปดนะครับสามสี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็บางกอก Today ก็จะเป็นหกเก้าสอง ห้าศูนย์หก สามเจ็ดนะครับผม นะ มันจะมีส่วนที่คล้ายกันมีมีเก้า อ่าเอามีหกก่อนนะครับมีหกนะเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็มีหกนะ แล้วก็ มี มีเก้าอ่ะมีเก้าอันนี้ไม่มีเก้าเอามีศูนย์อ่ะมีศูนย์อ่ะ นะครับอันนี้ไม่มีหนึ่งด้วยอ่ะ มีหนึ่ง แต่ผม จะจับให้เบื้องต้นนะครับผมผมจะจับให้เบื้องต้นก็จะเป็นหกเก้าเก้าหกล่างนะเก้าหกหกเก้าล่างนะครับผม ทำไมผมจับให้แบบนั้นนะครับผมเก้าหกหกเก้านะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ อ่า ย้อนก่อนวันพฤหัสนะครับผม มันเป็นเลขเลขเด่นวันพฤหัสนะครับผม วันพฤหัสนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเข้าที่เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะครับผม เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับและก็ อันนี้มันเป็นเลขเด่นบนล่างนะครับผมแล้วก็หวยมันออกวันที่วันวันศุกร์วันศุกร์นะครับ เมื่อมาเปรียบเทียบกับตารางนะครับผมมาเปรียบเทียบกับตารางนะครับผม ตารางเลขเด่นนะครับตารางเลขเด่นนะครับผมตารางเลขเด่นนะครับก็จะเป็น มีหกเก้านะครับผมเนี่ย มีหกเก้าตัวเดียวนะครับผมนะเอาไปพิจารณาก่อนนะครับผม ในส่วนของเลขหนึ่งไม่มีเลขศูนย์ไม่มีนะครับผมมีหกเก้าตัวเดียวนะครับผม มีหกเก้าตัวเดียวนะครับ นะอันนี้เบื้องต้นนะครับผม นะครับอันนี้สรุปเบื้องต้นนะครับหกเก้าเก้าหกนะในส่วนของ อ สำหรับ สองตัวล่างนะครับหกเก้าเก้าหกล่างนะหกเก้าเก้าหกล่างนะครับ นะครับเนี่ย มันจะมันจะ มันจะมาตรงกับสูตรนี้ด้วยนะครับเนี่ย ผมจะวงกลมให้นะครับเนี่ยสูตรที่มันเข้าบ่อยของเลขดับหวยเด็ดนะครับเนี่ย หกเก้าเก้าหก นะครับ หรือว่าจะเป็นหกศูนย์ก็ได้นะครับผมจะเป็นหกศูนย์ก็ได้นะเนี่ย เนี่ยมีสี่ตัวนี้เนี่ย นะครับแต่ผม ให้เน้นที่เก้าหกหกเก้านะครับ นะครับ ท่านไหนก็ชอบเก้าศูนย์หรือว่าหกศูนย์หรือว่าหนึ่งศูนย์อะไรเงี้ยก็ได้แต่ผมให้เน้นที่เก้าหกหกเก้าก่อนนะอันนี้คือเบื้องต้นนะผมยังไม่ได้ คิดค้นหรือว่า คำนวณเลขออกมานะครับผมคำนวณเลขออกมาเพราะว่าสูตรของแต่ละสูตร ก็เยอะนะครับผมทีนี้ผมจะให้ดูในส่วนของเลขร้อยมาลัยนะครับเลขร้อยมาลัยนะครับงวด นะครับ เนี่ย ครั้งที่หนึ่งนะครับ ที่มันออกอ่าวันที่เหมือนเจ้าปีหกสามเลยนะครับผมที่มันออกอ่าหกสองแปดนะครับผม เนี่ยหกสองแปดนะครับเลขร้อยมาลัยนะหกสองแปด ได้เด่นก็คือเลขห้านะครับผมได้เด่นก็คือเลขห้า ได้เด่นเลขห้าออกสามเก้าห้านะครับในงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกรานะออกสามเก้าห้านะครับอันนี้บนเลยนะครับ เลขร้อยมาลัยนะนี่ครั้งที่หนึ่งมาดูสูตรครั้งที่สองเอาสามเก้าห้านี่แหละเนี่ยสามเก้าห้าคิดคำนวณปุ๊บออกมาได้เป็นเลขศูนย์ที่เด่น เด่นนะครับก็ออกสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดนี้ในงวดวันที่หนึ่งกุมภานะครับเนี่ยสามศูนย์เจ็ดมาดูในส่วนของตัวที่สามก็คือเอาสามศูนย์เจ็ดนี่แหละนี่เห็นไหมสามศูนย์เจ็ดร้อยมาลัยลงมา ก็คือได้เด่นเป็นศูนย์นะครับได้เด่นเป็นศูนย์ก็ออกหกศูนย์สาม หกศูนย์สามนี่ในงวดวันจำวันที่สิบหกกุมภานะครับหกศูนย์สามนี่ แล้วก็เอาหก ศูนย์สามนี่คือตัวนี้นะครับหกศูนย์สามคือตัวนี้เนี่ยหกศูนย์สามออกล่างสามเก้านี่แหละร้อยมาลัยลงมาปุ๊บ นะครับได้เด่นเลขห้านะครับก็ออกวันที่หนึ่งมีนาเป็น อ่า หนึ่งมีนามันออกอ่าอะไรอ่ะหกศูนย์สามเอ้ย ห้าสามแปดนะครับหนึ่งมีนาออกห้าสามแปดก็เด่นที่เลขห้านะครับนี่เลขร้อยมาลัยเพราะเอาห้าสามแปดนะครับเอาห้าสามแปดตั้งนะครับเนี่ยห้าสามแปดแล้วก็เจ็ดสามตั้งร้อยมาลัยลงมาปุ๊บร้อยมาปุ๊บได้เด่นคือเลขสี่นะครับได้เด่นคือเลขสี่เนี่ย ก็ออกสี่สองสองในงวดประจำวันที่ สิบหกมีนานะครับสิบหกมีนาออกสี่สองสองนะครับนะแล้วก็งวดล่าสุด นะครับก็คือวันที่หนึ่งเมษายนนะครับร้อยมาลัยลงมาก็คือใช้ แปดเก้าศูนย์ สี่สองสองแล้วก็หนึ่งเก้านี่แหละร้อยลงมาปุ๊บมันได้เด่นเลขสองบน ปุ๊บ ออกสองศูนย์เจ็ด เข้าที่สองศูนย์เจ็ดนะครับเนี่ย เข้าที่สองศูนย์เจ็ดนะครับผม ในส่วนของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับได้เลขวิ่งบนก็คือเลขสอง นะครับก็เข้าที่สองศูนย์เจ็ดในส่วนของงวดนี้คือได้เลขห้านะได้เลขห้า ผมเขียนไว้ตรงไหนแล้วเนี่ยอยู่นี่แหละคิดว่านะ นี่ ได้เลขห้านะครับผมร้อยมาลายให้แล้ว เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้านี่แหละร้อยลงมาปุ๊บ นะครับ ได้เลขห้า นะครับได้เลขห้า เป็นเด่นข้างบนนะครับผมอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะนะครับผม ผมไม่ทราบว่ามันจะออกตัวไหนนะผมไม่ทราบนะครับผม ไม่ทราบว่ามันจะออกตัวไหนนะครับและก็ไม่รู้ นะครับว่าจะออกตัวไหนผมแค่นำเสนอแนวทางนะครับเอามาฝากนะครับไว้พิจารณานะครับผมนะครับ เอ่อก็เลือกตัดสินใจนะครับผมว่าจะนำตัวเลขที่ผมนำเสนอนะครับ เอาไปใช้อย่างไรหรือว่า ผมก็พยายามที่สุดแล้วนะครับผมพยายามที่สุดแล้วนะครับสูตรแต่ละสูตรนะครับผม สูตรแต่ละสูตรนะครับก็เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันนะครับผมสูตรที่ผมใช้เป็นเลขดับทั้งหมดนะครับผมเป็นเลขดับทั้งหมดนะ บางท่านบอกว่าไม่ดับไม่ดับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะมันเป็นแนวทางของผมนะครับผมมันเป็นแนวทางนะครับผม นะครับมันเป็นแนวทางห้ามกันไม่ได้นะครับผม นะไม่ดับไม่มาอะไร อืมไม่รู้เหมือนกันแหละนะครับมันคือแนวทางนะครับผม แนวทางผมทำมานะครับมันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็ขึ้นอยู่ที่ดวงแล้วก็แต่ละท่านด้วยนะครับ นี่มันเป็นสูตรนะครับผมทั้งหมดเนี่ยสิบล่างอะไรเงี้ยมี ร้อยกว่า เกือบร้อยเกือบสองร้อยแล้วครับผมในส่วนของล่างเนี่ย เนี่ยล่างนะครับผมเนี่ยนะ ร้อยกว่ามีแต่สูตรดับนะครับผม เนี่ยร้อยบนร้อยบนมีน้อยกว่านะครับผม ในส่วนของอ่าสูตรบนมีน้อยกว่าสูตรล่างนะครับเนี่ยมีแค่หลักร้อยมีแค่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดสูตรนะครับ หลักสิบบนมีหนึ่งร้อยยี่สิบสามสูตรนะฮะ เนี่ยหลักสิบบนมีหนึ่งร้อยยี่สิบสามสูตรนะครับผมเนี่ย หลักหน่วยบนมีหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับผมเนี่ย นะ ก็คลิปนี้น่าจะยาวน่าจะยาวนะครับ แล้วก็หลักสิบล่างเนี่ยหลักสิบล่างมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าสูตรเนี่ย นะ สิบล่างมีหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าสูตรนี่คือสูตรปัจจุบันนะครับผมแล้วก็หลักหน่วยล่างมีหนึ่งร้อยหกสิบห้าสูตร เป็นสูตรดับทั้งหมดนะครับผม เนี่ย สูตรดับทั้งหมด ผมใช้สูตรดับนะครับ แนวทางใครแนวทางมันนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยินดีกับคุณนะครับพงศรีนะครับผมยินดีกับคุณพงศรีด้วยนะครับผม นะครับ สองตัวล่างเลยครับครึ่งแสนนะครับผมครึ่งแสนนะครับอันนี้เขาพูดมาเองนะครับผม ผมไม่ได้กุเรื่อง <laughs> หรือว่า นำเสนอนะครับเพื่อที่จะ ให้ตัวเองดีขึ้นนะครับไม่ใช่นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับเป็นแค่ แนวทางนะครับผมเป็นแค่แนวทางนะ ซื้อไว้สักหนึ่งใบก่อนก็ได้นะครับเก้าหกหกเก้าล่างนะครับผมนะ ไม่เป็นไรหรอกมั้งแค่ หนึ่งร้อยบาทแปดสิบบาทนะครับผมซื้อกันไว้นะครับผม นะเดี๋ยวผมจะเอาแนวทาง เจาะลงไปมานำเสนอนะครับผมก็ นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ต้อง ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ก็พยายามที่สุดแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยว สู้กันต่อไปนะครับผมก็ ต้องขอโทษด้วยขอโทษเยอะๆเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมเหมือนเดิมนะครับขอบคุณที่เข้ามา รับชมนะครับผมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ